เห็นแล้วต้องร้องกรี๊ดเลยล่ะค่ะ เมื่อสี่สาว Blackpink เผยสิ่งที่เกลียดที่สุดในชีวิตค่ะ สมาชิกวง Blackpink แต่ละคนมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปค่ะ หลายครั้งที่พวกเธอมีสิ่งที่ชอบและไม่ชอบแตกต่างกัน ทั้ง 4 คนเคยให้สัมภาษณ์กับ Star Road เป็นการเล่นเกมจับคู่ทายใจกันและกัน โดยโรเซ่คู่กับลิซ่า อีกคู่หนึ่งก็เป็นจีซูและเจนนี่ หนึ่งในคำถามที่ถามคือ รู้หรือไม่อะไรที่คู่ของคุณเกลียดที่สุดในโลก ลองไปฟังคำตอบของแต่ละคนกันค่ะ โรเซ่ไม่ชอบแมลงมากที่สุด ตอนแรกลิซ่าตอบว่าผี แต่โรเซ่เกลียดแมลงมากกว่าค่ะ คนต่อไปค่ะ ลิซ่า โรเซ่เดาว่าลิซ่าไม่ชอบผี แต่ลิซ่าบอกว่าเธอกลัวมากกว่าไม่ชอบ จากนั้นโรเซ่ก็ทายต่อว่าเป็นแมลง แต่ก็ยังไม่ถูกอยู่ดี คำตอบที่ 3 ของโรเซ่คือปลาไหล เพราะลิซ่าไม่ชอบกิน แต่ก็ยังเป็นคำตอบที่ผิดอยู่ค่ะ ลิซ่าก็เลยใบ้ให้ว่าสิ่งที่เธอไม่ชอบเป็นสัตว์ คล้ายกับปลาไหลนี่แหละ และในที่สุดโรเซ่ก็ทายถูกว่าลิซ่าเกลียดงูค่ะ ต่อกันที่จีซูค่ะ เป็นสิ่งที่พี่ใหญ่ของวงไม่ชอบ จีซูบอกว่าเมื่อวานฉันใช้เวลาส่วนใหญ่นอนอยู่บนเตียง ฉันลุกจากเตียงมาแค่ 2 ชั่วโมงเอง ฉันเกลียดการเคลื่อนไหวค่ะ จีซูบอก ตอนแรกเจนนี่ก็ตอบผิด แต่เธอก็ได้เดาหลังจากที่มีคำถามช่วยถามว่าปกติจีซูทำอะไรเวลาอยู่ที่บ้าน เจนนี่ตอบถูกว่านอนเฉยๆค่ะ คนสุดท้ายค่ะ เจนนี่ สิ่งที่เจนนี่เกลียดที่สุดคืออะไรกันนะ เธอมองตาจีซู เจนนี่ก็เลยพูดว่าสิ่งที่ฉันพูดเดาได้ตอนจ้องตาเธอเป็นสิ่งที่บ้ามากๆเลยค่ะ